สวัสดีครับผมคือมาร์คสักกระเบือขวัญใจชาว Facebook นะครับคือเรื่องที่ผมอยากจะมาบ่นในวันนี้นะครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Facebook โดยตรงนะครับใช่ครับพวกคุณเอ่อพวกคุณทุกคนรู้ดีว่าเวลาใครถามว่าทำไม Facebook วันนี้มันช้าจังหรือว่าทำไม Facebook มันเข้าไม่ได้ผมไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมพวกเขาถึงต้อง
พ่อมึงตายเฮ้ย
พอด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 ตัวเย็นเด้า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 ได้ไหม
เฮ้ยแม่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 มึงดิแล้วไงต่อฮะ
พ่อมึง เอช พี หมด
เฮ้ย
โจะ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 พ่อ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 
พ่อมึงตายเฮ้ยแบ็ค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 คิงบาร์ทำไมครับ
พ่อมึง เอช พี หมด
เย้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 
เด้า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 ได้ไหม
ตาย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 พ่อทำไมล่ะครับ
พ่อมึง เอช พี หมด โจะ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 พ่อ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 
พ่อมึงตาย สัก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 ส้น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 ตีนครับ
เรื่องอกหักรักคุดโดนตุ๊ดหลอกฝันตกน้ำตกรถตกเรือตกท่าน้ำตกเครื่องบินตกโต๊ะตกเตียงตกตู้ตกสอบสอบตกให้คางคกกัดให้งูรัดให้โดนพัดลมบาดมือบาดนิ้วบาด